Bonjour à tous et à toutes. สวัสดีค่ะทุกคน ตามที่คาดนะคะ อย่างที่รอคอยราชกิจจานุเบกษาออกแล้วค่ะสำหรับการเดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนี้นะคะ ก็ confirm ตามที่ศบคได้แถลงนะคะ นั่นก็คือ 1. ยกเลิกการตรวจ RT-PCR 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางเข้าเมืองไทยนะคะ แต่อันนี้ก็ขอย้ำนะคะว่าให้เช็คกับสายการบินที่จะเดินทางด้วยนะคะ กรณีที่ transit นะคะ หรือว่าเปลี่ยนเครื่องด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางสายการบินก็ยึดตามนโยบายของประเทศปลายทาง ถ้าประเทศไทยไม่ต้องการผล RT-PCR เราก็ไม่ต้องตรวจก่อนไปค่ะ 2 ก็คือยังคงต้องมีการลงทะเบียน Thailand Pass เหมือนเดิมนะคะ 3 ก็คือถ้าจะเข้าไทยแบบ Test and Go หรือว่า Sandbox นะคะ ยังจะต้องมีการตรวจ RT-PCR ในวันที่เดินทางถึงประเทศไทยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือยังต้องจองโรงแรม 1 คืนค่ะ ส่วนในวันที่ 5 เมื่อเดินทางถึงนะคะ ก็จะใช้การตรวจ ATK แทนค่ะ โดยจะต้องส่งผลรายงานให้รัฐบาลทราบนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นแอปหมอชนะค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนค่ะ แล้วก็ลุ้นในเดือนต่อไปค่ะว่าไอ้เจ้า Thailand Pass เนี่ยจะโดนยกเลิกไปเมื่อไหร่สักที แล้วก็ให้เดินทางกันได้แบบปกติทั่วไปก่อนที่จะมีโควิดอะเนาะลุ้นกันต่อค่ะ บ๊ายบาย